เราต้องช่วยกันทำ เอาละนี่เกริ่นนำมาให้ท่านฟังเพื่อจะบอกว่าธรรมชาติของมนุษย์คือสัตว์กินพืชต่อจากนี้ไปเป็นเวอร์ชั่นของเวชศาสตร์อาหารแสลงแท้ๆเราบอกว่า คำว่าแสลงเป็นภาษาไทยซึ่ง บัญญัติไว้ในพจนานุกรมฉบับแรกของสยาม ในอักขราพิธานศัพท์พิมพ์เมื่อปี 2416 ก็ประมาณ 150 ปีก่อน 153 ปีก่อน ในหน้า 706 เขียนว่าแสลงคือความผิดสำแลงเช่นของนานๆจึงมีมาเป็นคราวๆคนกินเข้าไปมื้อหนึ่งนั้นจุด อ่านแล้วรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง ไปดูอีกหน้าหนึ่งเขียนว่าห้ามของแสลง ห้ามของแสลงคือ ความห้ามไม่ให้คนไข้กินของที่จะให้โรคกำเริบให้เกิดเจ็บปวดต่างๆนั้น รู้เรื่องก็คือกินแล้วทำให้โรคมันกำเริบนั่นคือความหมายของว่าแสลงคือผิดสำแดงผิดสำแดง ผมได้เอาคำหมายคำว่าแสลงพูดเป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่งฟัง ญี่ปุ่นฟังจีนฟังมาแล้วอย่างน้อยก็7-8 ประเทศแล้วที่ชิบะปี 2007 ที่ชิบะก็คือที่ญี่ปุ่นที่เมืองทากะบังกลาเทศปี 2008 ซิดนีย์ 2009 ออสเตรเลีย 2009 หางโจวที่จีน 2010 มาโมสวีเดน 2011 บัวโนสไอเรสอาร์เจนตินา 2012 โรมอิตาลี 2013 เวียงจันทน์ลาว 2014 ซานฟรานซิสโก 2015 แล้ว 2016 ปีนี้ก็จะบรรยายที่มาเลเซีย ประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าของแสลงเนี่ย แปลว่าของที่กินแล้วทำให้อาการของโรคกำเริบหรือทำให้เกิดการอักเสบของหลอดน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองหลอดเลือดดำทำให้เยื่อหุ้มข้ออักเสบทำให้ถุงกันชนเอ็นอักเสบทำให้ต่อมไขมันอักเสบทำให้หย่อมไขมันอักเสบทำให้ ชั้นไขมันใต้ผิวหนังอักเสบเกิดในแบบต่างๆกันเช่นหมูไส้กรอก แฮมเบคอน ถ้าเป็นพวกสัตว์ปีกก็พวกไก่จะเป็นกระดูกอ่อนกระดูกแข็งมันใช่ทั้งนั้นใช่ทั้งนั้นเลยแล้วก็เนื้อเป็ดแล้วก็สัตว์ปีกทั้งหลายซีฟู้ดก็มีทั้งปลาแล้วก็กุ้งหอยหมึกปู เนื้อวัวเนื้อสัตว์สี่เท้าทั้งหลายเนื้อแกะเป็นต้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมเนยไม่ว่าจะเป็นนมจากวัวจากแพะจากอูฐ ทั้งหลาย ทั้งโยเกิร์ตโยประสูตรใช่ทั้งสิ้น กินไม่ได้มันแสลงทั้งสิ้น สิ่งที่พูดมานี้ไม่ได้คิดขึ้นเองแต่เอามาจากชีวิตจริงของผู้ป่วยที่มารักษาเราซักประวัติดูจนเจอว่าเขาเป็นอะไรแสลงมา128 ปีที่แล้วประเทศไทยมีโรงพยาบาลแห่งแรกชื่อ โรงศิริราชพยาบาล นี่เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของชาติ สมัยก่อนหลังคามุงจาก แล้วก็ผู้ป่วยก็มานั่ง กินยารอพักฟื้นให้หาย กินแต่ยา อาจจะมีผ่าตัดเล็กๆน้อยๆบ้าง เห็นสายไฟฟ้าพาดหน้าไหมครับ ปี 2431 นั้นนะเป็นปีที่ 4 ที่ประเทศไทยมีไฟฟ้าใช้ในชาติ ไฟฟ้าดวงแรกจุดที่พระบรมมหาราชวังหลังจากนั้น4 ปีก็เลยต่อมาที่โรงศิริราชพยาบาล เพราะก็เลยผู้ป่วยก็เลยได้เห็นมีแสงสว่างอยู่บ้างแน่นอนทำการผ่าตัดใหญ่อะไรคงไม่ได้ ได้แต่นั่งกินยาแล้วนอนรอให้โรคหาย แต่ท่านทราบไหมครับว่าคนที่ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าให้ชาวโลกใช้กล่าวคำนี้ไว้ครับ เอดิสันท่านกล่าวไว้ว่าแพทย์แห่งอนาคตย่อมไม่พึ่งยา แต่จะให้การรักษาผู้ป่วยด้วยการบำบัดด้วยการกำหนดอาหารก็ด้วยเป็นการป้องกันโรคาโดยเจาะลงตรงต้นเหตุ เอดิสันเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าให้มนุษย์ใช้ทั้งโลกท่านกล่าวว่าต้องไม่ยา ทำไมก็เอดิสันเป็นคนกินเจ อาหารเนี่ยแหละคือยาอยู่แล้วไม่ต้องไปใช้ยา มีใครเคยทราบไหมว่าเอดิสันเป็นคนกินเจ ไม่ทราบนะครับท่านรู้จักบริษัท GE ไหมครับ ที่ขายเครื่องไฟฟ้าแล้วก็ทำบัตรเครดิตด้วยรู้จักไหมครับบริษัท GE GE นี่เขาย่อว่า General Electric แต่คำว่า E เดิมเทียวย่อมาจากเอดิสันนะครับเพราะเอดิสันเป็นคนก่อตั้งบริษัท GE ครับ บริษัทเครื่องไฟฟ้าน่ะ กล่าวคำนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อ128 ปีที่แล้ว แล้วใครจะรู้เรื่อง บ้านเราเพิ่งมีโรงพยาบาลโรงยาแห่งแรกแต่อยู่ๆนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งบอกว่าต้องไม่ยา ฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ความกล่าวนี้เป็นจริงหลังจากนั้นอีกประมาณ120 ปีให้หลังครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นจริงแล้ว และหลายคนก็ถามผมว่าอาจารย์เป็นแพทย์แผนอะไร ผมบอกผมเรียนจบมาจากญี่ปุ่น จบปริญญาเอกแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตก็ที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะที่อาจารย์รักษาเป็นแพทย์แผนปัจจุบันหรือแผนโบราณผมบอกว่าผมเป็นแพทย์แผนอนาคตครับ เพราะ ผมไม่ใช้ยาผมไม่ใช้ยาเหมือนกับที่ท่านเอดิสันกล่าวไว้เมื่อตั้งแต่128 ปีที่แล้ว เอดิสันท่านยังกล่าวต่อไปอีกนะครับว่าลัทธิอหิงสาจะนำพาไปสู่จริยธรรมอันติมะที่เป็นเป้าหมายของทุกวิวัฒนาการ ก็คนเราต้องได้ชื่อว่าป่าเถื่อนอยู่ร่ำไปจนกว่าเราจะได้หยุดทำร้ายชีวิตปวงสัตว์เรียนรู้ประวัติของนักวิทยาศาสตร์หรือนักปราชญ์นักต่อสู้ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกบ้างสิครับ แล้วต้องปรับพฤติกรรม แม้แต่เราเป็นเจียงซือกันทั้งหลายเนี่ยก็ต้องปรับพฤติกรรมนะครับต้องอัปเกรดนะครับ เรามาฟังบรรยายวันนี้เรามาถกเถียงมาถกวิจารณ์กันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์คือต้องอัปเกรดตัวเองนะครับ อย่าเป็นลิงนั่งแช่แป้นนะครับอย่าแช่อยู่ที่เดิมต้องอัปเกรดนะครับ เขาบอกว่าสงครามที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยรวมกันหมดแล้วเนี่ยมีมนุษย์ถูกฆ่าตายไปแล้ว619 ล้านคนแต่ท่านทราบไหมครับว่าเศรษฐกิจยุคปัจจุบันสามารถฆ่าสัตว์619 ล้านตัวได้ภายในเวลา5 วัน แล้วบริษัทอะไรฆ่ามากท่านก็รู้ดีอยู่ในประเทศไทยก็ฆ่ากันเยอะ ตัวอย่างของบุคคลที่ทานอาหารมังสวิรัติในอดีตมา เจ้าชายสิทธัตถะเป็นต้น ผมบอกว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เสวยเจตั้งแต่ยังไม่ประสูติ รู้ได้ไง อยู่ในท้องมันจะกินเจได้ไง เราหมายอย่างนี้ครับก็คือพระนางสิริมหามายา เป็นฝั่งโกริยวงศ์พระเจ้าสุโธทนะเป็นฝั่งสากยวงศ์ ทั้งสองตระกูลนี้กินเจมาตั้งแต่นู่นปู่ทวดตาย่าทวดตาทวดกินเจกันมาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นลูกออกมาก็ต้องกินเจ ดินแดนชมพูทวีปเป็นดินแดนของประเทศอินเดียและเนปาลสมัยนั้นก็เป็นฮินดูและพราหมณ์ซึ่งเขากินเจกันมาตั้งนานแล้ว พระเจ้าพอประกาศพระศาสนาอีก45 ปีเป็นพระศากยมุนีสมณโคดม ชากาสมะบุตร ก็ยังคงเผยแพร่ให้กินเจมาตลอด แล้วทำไมลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าพระเจ้าไม่ได้สอนให้กินเจ โอ้ผมละงงเลย พูดได้ไงเนี่ย บิดพริ้วคำสอนของพระศาสดาได้ไง ไม่ได้ครับทำเป็นตัวอย่างสิครับเขากินเจกันทั้งนั้นน่ะ อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นนักปราชญ์เกิดในสมัยเดียวกับพุทธกาลคือปีตาโกรัสผมพูดในตอนต้นแล้วปีตาโกรัสเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกครับ อยู่ในสมัยพุทธกาลพอดีเลย เป็นผู้คิดค้นทฤษฎี Pythagorean theorem ทฤษฎีบทปีตาโกรัสก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับกำลังสอง ผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากสูตรนี้ทำให้เกิดวิศวกรรมศาสตร์สามารถสร้างพีระมิดได้สามารถสร้างตึกอาคารตึกระฟ้าได้เพราะวิชาวิศวกรรมศาสตร์สถาปัตยกรรมจะเกิดขึ้นได้ต้องมีสูตรนี้เท่านั้น ก็คนที่คิดสูตรนี้ได้ก็เป็นคนกินเจ ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่าปวงสัตว์ทั้งหลายก็คล้ายเราเขาต่างมีวิญญาณรับรู้ นั่นแปลว่าอะไรครับเราไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าเขาไปกินเขาเลย ท่านยังกล่าวต่ออีกว่าเพราะตราบใดที่มนุษย์ไม่ปราณียังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่เขาจะไม่มีวันเข้าถึงสุขภาวะและสันติ เพราะตราบที่คนสังหารเข่นฆ่าสัตว์เขาก็จะฆ่ากันเอง ดูกระท่านทั้งหลาย ผู้ที่หว่านเมล็ดแห่งปาณาติบาตและทุกขเวทนาย่อมไม่ได้เก็บเกี่ยวผลแห่งสุขะและเมตตา นี่กล่าวไว้ตั้งแต่ 2,500 ปีที่แล้ว กรีกเป็นคนกล่าวนะครับไม่ใช่คนพุทธนะครับ เขากล่าวได้ถึงขนาดนี้แล้วชาวพุทธยังทำตามอย่างนั้นไม่ได้ไม่ละอายเขาหรือ มีนักวิทยาศาสตร์นักปราชญ์จำนวนมากที่เป็นนักมังสวิรัติผู้ยิ่งใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์จอร์จเบอร์นาร์ดชอว์มหาตมะคานธีลีโอตอลสตอย วอลแตร์พลาโต นิโคลาเทสลาแล้วก็เลโอนาร์โด ดาวินซี จอร์จเบอร์นาร์ดชอว์นี่ ท่านก็เป็น กวีผู้ มีฝีปากเฉียบคม นะ ลีโอตอลสตอยนี่ท่านก็รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม เขียนบทผลงานชื่อสงครามและสันติภาพวอลแตร์นี่ก็เป็นสุนทรภู่แห่งฝรั่งเศส พลาโตก็ชาวกรีกนี่เป็น นักปรัชญา เทสลานี่เป็นลูกศิษย์ของเอดิสันครับเป็นลูกศิษย์เอดิสันอยู่ในห้องแลบเดียวกับเอดิสันเลย เรียนรู้มาจากเอดิสันทุกประการก็เลยเป็นคนกินเจเหมือนกันเลย เลโอนาร์โด ดาวินซีนี่ก็กินเจเป็นผู้ที่วาดรูปโมนาลิซาเป็นต้น เคยมีการสำรวจดูที่ว่าท่านคิดว่าใครเป็น innovator คือนักนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ปรากฏว่าผลการสำรวจให้คะแนนโทมัสเอดิสัน 52% สตีฟ จ็อบส์ 24% อเล็กซานเดอร์เบลผู้ประดิษฐ์ โทรศัพท์ได้ 10% มารีคิวรีผู้ค้นพบแร่เรเดียมรางวัลโนเบล2หน ได้ 5% มาร์คซักเกอร์เบิร์กคนที่คิด Facebook ได้ 3% อเมเลียแอร์ฮาร์ดนักบินหญิงข้ามแอตแลนติกเป็นคนแรกของโลกได้ 3% เทมเพิลกราดัง อันนี้เป็น นายกสมาคมชมรมคนเมตตาสัตว์พีต้า ได้ 2% ปรากฏว่าเขาเรียงลำดับแล้วคนที่ผมวงกลมให้สีแดงคือเอดิสันสตีฟจ็อบส์มาร์คซักเกอร์เบิร์กและเทมเพิลกราดังเนี่ย4คนนี้เป็นคนกินเจครับปรากฏว่าคนกินเจเป็นสุดยอดของนวัตกรรมเลย เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากครับ นั่นไปว่าอะไรครับคนกินเจจะเป็นยอดสุดของทุกวงการครับ หนังสือเล่มนี้ ผมซื้อที่ตอนนั้นไปที่แมนฮัตตันซื้อมาเล่มหนึ่งหน้าปกชื่อ Science นักวิทยาศาสตร์100คนที่เปลี่ยนโลกนี้ทั้งใบปรากฏว่าคนที่เอาภาพมาขึ้นหน้าปกนี่นะ ที่เป็นภาพขึ้นหน้าปกนี่มีดาวินซีนิวตันแล้วก็ ไอน์สไตน์เนี่ย ทั้ง3คนนี้เป็นนักกินเป็นนักมังสวิรัติทั้งสิ้นเลย นี่ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ เพียงแต่ว่า จอห์นเบลชินเนี่ยต้องการเอานักวิทยาศาสตร์เด่นๆของแต่ละยุคแต่ละสมัยมาขึ้นหน้าปก ปรากฏว่าหยิบไปหยิบมาเป็นคนกินเจหมดเลย ดาวินซีนี่เกิดในสมัยพระบรมไตรโลกนาถประมาณต้นอยุธยา นิวตันนี่เกิดสมัยพระเจ้าปราสาททองประมาณปลายอยุธยาไอน์สไตน์เกิดสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ก็ สมัยรัตนโกสินทร์ทั้ง3คนนี้ห่างกันคนละ200ปีเป็นคนกินเจหมดเลย ปรากฏว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งหนังเรื่องถอดรหัสดาวินซีเขาบอกว่าภาพโมนาลิซาที่วาดขึ้นมานั้นเอาหน้าของดาวินซีเองมาฝังไว้ซีกหนึ่งมันพอดีกันเป๊ะเลยเป็นความบังเอิญที่ไม่ได้นัดหมายหรือเปล่าหรือเป็นเจตนาเอาวาดตัวเองเป็นรูปผู้หญิงหรือเปล่า เขาถอดรหัสมาว่าสงสัยว่าดาวินซีวาดตัวเองให้เป็นสุภาพสตรีที่หน้าตาสวยงามมากก็คือภาพนี้เอง ภาพนี้ ผมบินไปดูที่พิพิธภัณฑ์ลูฟที่ฝรั่งเศสที่ปารีส ผมบินไปดูเพื่อจะต้องการถ่ายรูปตรงนี้ออกมา มีคล้ายๆเป็นติ่งเนื้ออยู่ที่หางที่หัวตาข้างซ้ายอยู่ในติ่งเนี้ย ชื่อแซนโตมา การมีติ่งเนื้อก้อนนี้เกิดขึ้นมาก็เป็นการฟ้องว่านี่ไม่ใช่ภาพจินตนาการเป็นภาพที่วาดมาจากความจริง ถ้าภาพจินตนาการจะใส่ติ่งเนื้อเข้าไปทำไม ก็ลบให้มันสวยๆซะหน่อย เลโอนาร์โด ดาวินซีนี่เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักปราชญ์เป็นนักคณิตศาสตร์เป็นนักวิศวกรรมเป็นนักสถาปัตยกรรมเป็นทุกนักเลยเป็นทั้งนักการเมืองเป็นทุกนักเลย เวลาวาดภาพนี้ละเอียดถี่ยิบมากครับติ่งเนื้อก็ยังอุตส่าห์วาดมานี่แสดงว่าโมนาลิซานี่ ไม่ใช่คนกินเจนะครับ ต้องกินชีสเยอะคอเลสเตอรอลถึงมาตกตะกอนที่ตรงนี้ไม่ใช่ชีสก็กินนม ใครกินคอเลสเตอรอลสูงมาตกตะกอนที่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น ดาวินซีก็วาดภาพนี้มาจากคนจริงๆแน่นอนไม่ใช่จินตนาการแน่นอน ดาวินซีท่านกล่าวอย่างนี้ว่าสังขารของข้าพเจ้าจะไม่เป็นสุสานฝังศพใดๆเด็ดขาด ผมอ่านประวัติของดาวินซีครับชอบกินอะไรครับ ลูกศิษย์บอกว่า master ชอบกินพาสต้ามะเขือเทศ พาสต้า tomato and mushroom ชอบกินอยู่3อย่าง พาสต้าเห็ดแล้วก็มะเขือเทศ ผมประทับใจดาวินซีก็เพราะว่าท่าน เป็นนักชำแหละศพ ท่านวาดรูป คนได้งามสมสัดส่วนมากภาพนี้เป็นภาพ Vitruvian Man สัดส่วนของคนเนี่ยมีตัวยาว ลำตัวยาว กายวาหนาคืบกว้างศอกเนี่ย มีนักปราชญ์ ของกรีกเขาระบุไว้หมดแล้วดาวินซีมาวาดให้เป็นภาพแบ่งสัดส่วนไว้ชัดเจนมาก ภาพทางซ้ายที่เป็นสีเหลืองๆนี่คือภาพจริงภาพทางขวานี่ผม กลับหลังหัน เป็นกระจกเหตุผลที่กลับหลังหันก็เพราะว่า ถ้าดูมุมนี้นะครับ มุมเนี้ย ภาพสีเหลืองจะเขียนตัวหนังสือไว้ตรงนี้แล้วเขียนว่าลีโอนาร์โด ดาวินซี แต่ตัวหนังสือนี่อ่านไม่ออกมันกลับหลังหันหมดเลย พอทำเป็นภาพกลับหลังหันปุ๊บชื่ออ่านไม่ออกแต่ตัวหนังสืออ่านออกหมดเลย ดาวินซีเป็นคนที่บันทึกด้วยมือซ้าย มือขวาชำแหละศพ มือขวาวาดมือซ้ายบันทึกมือขวาวาดมือซ้ายบันทึกก็เลยเขียนตัวหนังสือกลับหลังหันเพื่อจะเขียนได้เร็ว เพราะสมัยก่อนเราไม่มีกล้องมาถ่ายคลิป ท่านชำแหละศพเพื่อจะวาดกล้ามเนื้อแต่ละมัดให้สวยงามสมจริงที่สุด นี่ภาพจากของจริงนะครับนี่คือภาพที่กลับหลังหันนี่ภาพจากของจริงและภาพที่กลับหลังหัน เรากลับหลังหันเพื่อให้อ่านตัวหนังสือออกครับจะอ่านหนังสือของดาวินซีได้ต้องเอากระจกมาส่องจึงอ่านออก เหตุผลที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าสมัยดาวินซีนี่ไม่มีน้ำยาดองศพครับเพราะศพเวลาชำแหละแล้วจะเน่าภายใน2คืนก็เน่าเหม็นหมดเลยต้องรีบชำแหละให้เร็วที่สุดแล้วบันทึกให้เร็วที่สุด ถ้าเรามีคลิปถ่ายไว้มันก็ทำได้แต่สมัยก่อนไม่มีก็เลยเพื่อให้เขียนเร็วต้องเขียนตัวหนังสือกลับหลังหันครับ ดูดิ คนกินเจมันเก่งกันขนาดเนี้ย เขียนตัวหนังสือกลับหลังหันนะเพื่อจะได้บันทึกได้เร็วขึ้น นิวตันเนี่ยท่านค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงของโลกกฎแรงโน้มถ่วงสากลค้นพบจากการที่ลูกแอปเปิลมันตกลงมาก็เลยทำให้รู้ว่าเทหวัตถุบนท้องฟ้ามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันการค้นพบกฎนี้แถมยังท่านยังพบอีกนะครับว่าแสงอาทิตย์ประกอบด้วยปริซึมเอาปริซึมมาผ่านก็มีสเปกตรัมของแสงสีต่างๆแยกได้ประมาณ7สีเนี่ยท่านเป็นคนค้นพบ และการค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยทำให้เราสามารถสร้างดาวเทียมขึ้นไปโคจรรอบโลกได้ ทำให้การสื่อสารเราพัฒนาไปไกล การสื่อสารพัฒนาไปต่อเมื่อ Apple ได้มาสร้างสตีฟ จ็อบส์ได้มาสร้างคอมพิวเตอร์แล้วสร้าง iPhone iPad ขึ้นมา Apple ทั้งสองใบนี้ก็เป็นคนกินเจเหมือนกันเลย นี่ไม่ใช่ความบังเอิญครับฟ้าประทานลิขิตไว้แล้วครับ ว่าต้องเป็นคนกินเจที่เป็นสุดยอดของแต่ละวงการครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์รับรางวัลโนเบลปี 1921 และพินทรนาถฐากูรรับรางวัลโนเบลปี 1913 นี่เป็นพี่8 ปี นี่เป็นปราชญ์แห่งบูรพานี่เป็นปราชญ์แห่ง พายัพ ตะวันตกตะวันออก ทั้งสองท่านนี้ต่อสู้เพื่อสันติภาพ ทั้งสองท่านก็กินเจ รับรางวัลทั้งสองคน นักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้ประดิษฐ์สายล่อฟ้า จึงเป็นเหตุให้เราสามารถสร้างตึกสูงตึกระฟ้าได้เบนจามินแฟรงคลินก็เป็นคนกินเจ อยู่ในแบงค์ธนบัตร100 US ดอลลาร์เนี่ย เบนจามินแฟรงคลินท่านกล่าวไว้ว่า flesh eating is unprovoked murder การกินเนื้อคือการฆาตกรรมที่ไม่ถูกดำเนินคดี นี่เบนจามินแฟรงคลินท่านกล่าวไว้อย่างนั้น ศิลปินอีกท่านหนึ่ง สี่เต่าทอง พอลแมคคาร์ทนีย์ท่านเป็นท่านเซอร์นะครับเซอร์พอลแมคคาร์ทนีย์ ท่านกล่าวไว้ว่าถ้าโรงฆ่าสัตว์สร้างด้วยเรือนกระจกรับรองว่าคนทั้งโลกกินเจหมดเลย ใช่ไหมครับ เพราะมันหฤโหดครับทนดูไม่ได้ นักประดิษฐ์อีกท่านหนึ่ง เคนล็อกสองพี่น้อง ทั้งสองพี่น้องก็กินเจครับสร้างคอร์นเฟลกมาให้คนกินทั้งโลกได้จนถึงทุกวันนี้ เป็นอาหารเช้าที่คนกินมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าประมาณสัก100 ปียังกินเหมือนเดิมทุกประการ เกือบ100 ปียังกินเหมือนเดิมทุกประการคนกินเจคิดของที่คนยังใช้อยู่ทุกวันนี้ ทั้งสองท่านกินเจนะครับคนพี่นี่เป็นหมอ คนน้องนี่เรียนไม่สำเร็จแต่ว่าเป็นนักประดิษฐ์ก็เลยเอาเนี่ยข้าวโพดมาทำเป็นเฟลกเนี่ย นี่ทุกคนคงเห็นแล้วมันข้ามจากตึกหนึ่งมาอีกตึกหนึ่ง นี่โทบี้แม็กไกวร์ก็กินเจ นะ ในหนังสไปเดอร์แมน ปี1992เนี่ย แม็กไกวร์นี่ก็หันมาเป็น vegetarian ยังกินนมกินไข่อยู่มั้งยังกินนมอยู่กินชีสอยู่แต่พอปีที่สไปเดอร์แมนออกผงาดทั่วโลกปี 2002 ปีนั้น เขาบอกว่าต้องกินวีแกนเท่านั้นไม่งั้นกล้ามตัวเองจะไม่แข็งแรงจะไม่กระฉับกระเฉงไม่งั้นจะโดดจากข้ามจากตึกนึงไปอีกตึกไม่ได้ก็เลยต้องมากินมังเลย ก็ดูดิประวัติเขาชัดเจนครับ รู้จักคนนี้ไหมครับ เลโอนาร์โด ดีคาปริโอ นี่ก็กินเจครับ เป็นกินเจเพราะว่าต้องการพิทักษ์โลกครับ ต้องการพิทักษ์โลกหนังเรื่องใหม่ที่กำลังจะออกมาเนี่ย ก็แสดงเพื่อจะเป็น environmentalist ครับ และ ดีคาปริโอก็ชวนให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งกินเจด้วยก็คือคนนี้ครับเป็นนางเอกในหนังไอรอนแมน1 2 3ครับคนนี้ก็กินเจด้วย กวินเนต แพลโทร เป็นนางเอกในไอรอนแมนเนี่ย กินเจเพราะ ดิคาปริโอชวนครับ ดาราต่อดาราฮอลลีวูดก็ชวนกันกินเจเยอะนะครับ และคนนี้ก็เคยเป็นคู่มั่นของ แบรดพิตต์ครับแบรดพิตต์ก็กินเจด้วยครับ แบรดพิตต์ก็เลยไปชวนอีกคนหนึ่งกินเจคือแอนเจลิน่าโจลีครับก็กินเจด้วย นี่ทั้งสองคนก็เลยแต่งงานกันนะมีลูก6คนนะ3คนนี้เป็นลูกตัวเองอีก3คนเป็นลูกที่ adopt มาลูกบุญธรรม ปรากฏว่าทั้งคู่นี่กินเจหมดอ่ะ แต่โจลี่นี่แอนเจลิน่าโจลี่ทีหลังรู้สึกว่าจะบอกว่ากินเจไม่ไหวแล้วเลยไปผ่านมแล้ว ปี 2013 ไปผ่านมสองข้างออกเพราะว่ากลัวในตระกูลตัวเองมี BRCA ก็คือมียีนเป็นมะเร็งเต้านมกลัวว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งเต้านมก็เลยผ่านมสองข้างล่วงหน้าก่อนที่มะเร็งจะขึ้น ความจริงถ้ากินเจแล้วมันไม่ขึ้นหรอกครับ แล้วก็พอปี 2015 ก็เลยผ่ารังไข่อีกสองข้างอีกเพราะกลัวจะเป็นมะเร็งรังไข่อีกโอ้น่าเสียดาย บังเอิญความคิดของหมอฝรั่งครอบงำเขามากไปหน่อย นี่ ตั้งแต่ปี 1990 ใครเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมครับ ริชาร์ดเกียร์ก็กินเจครับ แล้วก็ทาไลลามะท่านก็กินเจถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนกินเจคนหนึ่งจะสร้างเครือข่ายครับ เมื่อท่านเป็นเจียงซือท่านต้องสร้างเครือข่ายนะครับนับด้วยครับท่านสร้างได้กี่คนแล้วเนาะ ของผมนี่น่าจะสร้างได้ประมาณสัก10,000ขึ้นแล้ว ผมสร้างได้10,000ขึ้นแล้ว ดาราฮอลลีวูดเขายังสร้างกันเลยทำไมเราจะสร้างมั่งไม่ได้ คนเนี้ย เพิ่งมากินเจได้เมื่อไม่กี่ปีเอง ปี 2011 เป็น vegetarian ปี 2015 ก็มากินเจ เขาว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าถ้าผมจะต้องกินเนื้อขอเป็นเนื้อที่ผมเลี้ยงเอง ก็เลยสร้าง ทุ่งเรนจ์ แล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงแกะเลี้ยงไก่ ไข่ก็ให้มันฟักเองปลูกผักปลูกพืชทำเอง แต่พอเลี้ยงเองแล้วเชือดไม่ลง สุดท้ายเลยต้องเป็นเจแท้ๆเลยวีแกนเลยบอกเชือดไม่ลงพอเลี้ยงเองแล้วมันเชือดไม่ลง สุดท้ายมาร์คซักเกอร์เบิร์กซึ่งมีภรรยาเป็นคนจีนนะครับก็เลยกินเจเลยทุกวันนี้กินเจ เยอะแยะคนกินเจเยอะแยะแต่คนไทยยังงมโข่งอยู่ ไปดูประวัติของนักวิทยาศาสตร์นักปราชญ์นักต่อสู้เพื่อสันติภาพทั้งหลายที่เขากินเจนะครับเป็นที่รับรางวัลโนเบลอย่างน้อยก็มี 14-15 คนนะกินเจ ซูจีก็กินเจ เยอะแยะเลยในบรรดาคนที่กินเจนี้คนนี้สุดยอดที่สุดในแง่ของรางวัลโนเบลเพราะว่าดร.ไลนัส พอริงเนี่ย professor เนี่ยท่านเป็นคนที่รับรางวัลโนเบล2หนด้วยชื่อคนคนเดียว ไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ที่สามารถทำได้เหมือนท่านก็คือ Single Name Nobel Prize Laureate two times 2รอบกินเจครับสาขาเคมี1ครั้งสาขาสันติภาพอีก1ครั้งคนกินเจนี่สุดท้ายมาลงเอยด้วยการต่อสู้เพื่อสันติภาพนะครับ ถ้ายังไม่พอไปดูตารางธาตุของคนกินเจเนี่ยเต็มเลยนะ นี่ BC ย่อมาจากบิลคลินตันกินเจ แม้จะกินช่วงหนึ่งของชีวิตก็ยังดี MT คือไมค์ไทสันก็กินเจ PT คือปรินซ์ก็กินเจ โอ้สารพัดครับกินเจกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการกินเจเป็นเรื่องสามัญที่สุด แล้วอะไรเราที่เราห้าม นี่ของที่เราห้ามเรียกว่าของแสลงครับ หลักๆคือเนื้อสัตว์ครับเครื่องในกระดูกหนังเอ็นเลือดกะปิน้ำปลาแล้วก็ไข่และนม นี่ห้ามครับ เนื้อสัตว์มีสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีก สัตว์น้ำมีที่ทั้งที่เป็นปลาและที่ไม่ใช่ปลา ปลานี่จะเป็นปลาเกล็ดปลาหนัง น้ำจืดน้ำเค็ม กุ้งหอยหมึกปู ไม่ได้ห้ามหมด กระดูกนี่จะเป็นกระดูกแข็งกระดูกอ่อนกระดูกเหลวกระดูกเหลวคือต้มมาเป็นน้ำซุปน้ำสต๊อกก็ไม่ได้ กระดูกผงก็ไม่ได้บดเป็นผงปรุงรสก็ไม่ได้ กระดูกคราบก็ไม่ได้ บะหมี่สำเร็จรูปทุกเส้นนี่คือกระดูกนะครับเพราะในโรงงานบะหมี่สำเร็จรูปเขาลวกในน้ำโครงไก่นะครับเพราะบะหมี่เนี่ยกินไม่ได้นะครับ ถ้าจะกินต้องเป็นสูตรเจนะครับต้องบะหมี่เจจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นบะหมี่รุ่นธรรมดาแล้วกระดูกทั้งนั้นเลยนมนี่จะเป็นนมเปรี้ยวนมจืดนมหวาน นมเหลว นมกึ่งแข็งกึ่งเหลวเป็นชีสเป็น butter ไม่ได้ทั้งนั้น ไข่นี่เฉพาะไข่ขาวก็ไม่ได้ไม่อนุญาตมันไม่ใช่อาหารของคน มีผู้ป่วยบางคนต่อรองอาจารย์ปลากินได้ไม่ใช่เหรอ บอกปลาของคุณเป็นสัตว์หรือเป็นพืช แต่เห็นเขาบอกปลากินแล้วดีผมบอกไม่จริงครับปลากินแล้วไม่ดีครับเดี๋ยวจะมีหลักฐานโชว์ให้คุณดู ผมอนุญาตให้กินอยู่2ปลาครับคือปลาต้องโกกับปลากิมไข่เต่าครับ